โลกแม้แม้จะมีความรุ่มร้อนเพียงไรก็าตามแต่ถ้ายังมีศาสนาเป็นเครื่องเย,ยียวยาอย่างน้อยศาสนาเป็นเครื่องเยียวยาก็ยังพอมีทางบรรเทาเ,าเบาทุกข์ไปบ้างพอสมควรเช่นเดียวกับโรคแม้จะมีความรุนแรงเพียงไรก็าตามแต่ถ้ามียาเป็นเครื่องเยียวยารักษาอยู่บ้างแล้วก็ยังพอทำเนาได้ ไม่เหมือนปล่อยให้เป็นตามอัตราของโรคที่มีมากน้อยโดยไม่ต้องมียาไปเกี่ยวข้องเลยจิตใจของโลกถ้ามีแต่เรื่องของกิเลสกองทุกข์ล้วนเป็นเจ้าอำนาจบงการอยู่ภายในจิตใจเลยนั้นโลกไม่ว่าถ้าชั้นวันหน้าใด จะหาความสุขไม่ได้เลยเพราะไม่มีเครื่องบรรเทาคือศาสนาคำว่าศาสนาก็คือเหตุผลนั่นเองเมื่อเราแยกออกมาพูดว่าศาสนาเหมือนว่าเป็นอีกอันหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แฝงมานอกเหนือจากความต้องการหรือนอกเหนือจากความรู้ความเห็นการปฏิบัติของโลกความจริงครว่าศาสนานั้นถ้าพูดตามหลักธรรมชาติแล้ว ในทางเหตุก็คือเหตุผลนั่นแหละเชื่อต่อเหตุต่อผลการเชื่อต่อเหตุต่อผลก็คือไม่ฝืนไม่ปินงเกลียวกับเหตุกับผลที่เห็นว่าควรหรือไม่ควรแล้วดำเนินไปตามนั้น,นโลกก็พอมีทางเบาบางในเรื่องความทุกข์ความลำบาก ทั้งภายนอกภายในหากไม่มีศาสนาเข้าเครือบแฝงเลยนั้นใครจะอยู่ในสถานที่ใดก็ตามไม่ว่าจะมีความรู้สูงต่ำฐานะเพียงไรจะหาความสุขความสบายพอปรงุงจิตปรุงใจได้ชั่วรายการไม่ได้เลยเพราะมีที่ปรงุง เราจะตรงลงที่ไหนที่ไหนก็มีแต่เรื่องของกิเลสมีแต่เรื่องความต้องการมีแต่เรื่องความอยากให้เป็นไปตามจิตใจเวลาเป็นไปแล้วมันก็ผิดความทุกข์ขึ้นมาให้ตัวเองสิ่งที่ต้องการมันก็ไม่เจอแต่ไปเจอเอแต่สิ่งที่ไม่ต้องการเสียเพราะอำนาจของกิเลสเป็นอย่างนั้นถ้าอำนาจของเหตุผลแม้จะทุกข์จะลำบากมนบ้างในการฝืนกิเลส ทําลงไปตามเหตุตามผลแต่เวลาปรากฏผลขึ้นมาก็มีความสุขความสบายนี่ก็พอได้ผ่อนคลายบ้างเพราะฉะนั้นศาสนาจึงเป็นความจําเป็นอย่างยิ่งต่อจิตใจของโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือมนุษย์เราซึ่งเป็นผู้มีความฉลาดเนื้อสัตว์ทั้งหลาย คำว่าศาสนานั้นเป็นขแขนงหนึ่งที่ออกมาจากธรรมล้วนๆออกมาจากธรรมที่เรียกว่าเป็นของประเสริฐเป็นของอัศจรรย์แยกออกมาเป็นคำสอนเป็นขแนขแนงแขนงว่าให้ทําอย่างนั้นอย่าทําอย่างนี้ให้ทําอย่างนั้นนี่เป็นต้นนี่แสดงออกในทางเหตุทางผลให้เราดําเนินตามนั้นทุกยากลําบากในการดําเนินตามเพียงไร เมื่อเชื่อต่อเหตุต่อผลแล้วก็ต้องฝืนทําลงไปการฝืนทําลงไปนั่นคือการฝืนกิเลสคือการฝืนสิ่งที่ตนต้องการอันเป็นเรื่องของกิเลสล้วนล้วนภา,ายในจิตใจผลที่จะพึงได้รับก็ต้องมีความร่มเย็นเป็นสุกยกตัวอย่างเช่นเราคิดอะไรวันนี้จนเกิดความว่าวุ่นขุนมัวไปหมดใจทั้งดวงกลาเป็นไฟทั้งกองไปเลย เพราะเรายัางไม่ได้สติเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เราไม่ชอบใจสิ่งที่ขัดใจมากเพ่ยงไรจิตจะไปยุ่งอยู่กับสิ่งที่ขัดใจมากไม่พอใจมากนั่นแหะทั้งวันนี่แล้วสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่พอใจอยู่แล้วและจิตก็ไปชิดในสิ่งที่ไม่พอใจอีกด้วยแล้วคนจะมีความสุขเป็นความสุขขึ้นมาได้อย่างไรมันก็ต้องเป็นไฟขึ้นมาโดยลําดับลําดับ เพราะเรื่องพาให้เป็นไฟความคิดในเรื่องนั้นก็เป็นไฟผลจะปรากฏขึ้นมาเป็นน้ําได้อย่างไรมันก็ต้องเป็นไฟอยู่โดยดีนี่ฝืนคิดมากอย่างไรก็ยิ่งทําลายจ,จิตใจของเราลงได้มากอย่างนั้นสุดท้ายจนแทบไม่มีสติหรือไม่มีสติยับยั้งได้เลยนั่นเพราะสิ่งเหล่านี้ทําลายสิ่งที่ทําลายนี่คืออะไรก็คือเรื่องของกิเลสแน่ไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องไหนที่พอมีสติขึ้นมายับยั้ง พิจาณาใกล้ควรถึงเหตุผลดีชั่วในสิ่งที่คิดนั้นในเรื่องที่คิดนั้นทำไมจึงต้องคิดก็ทราบว่าไม่ดีแล้วคิดไปทำไมคิดหาทางแก้ไขเพื่อความดีไม่ได้หรือนั่นเรื่องของเหตุของผลเป็นอย่างนั้นการคิดมาทั้งมวลนนี้ก็พอที่จะเห็นโทษของมันแล้วเพราะทุกเป็นประจักษ์พยานอยู่ภายาในจิตใจมีความรุ่มร้อนเป็นกำลังนี่คือผลของความคิดในสิ่งนั้น,น,น ที่เป็นของไม่ดีถ้ายังจะฝืนคิดมากยิ่งกว่านี้แล้วจะเป็นอย่างไรขนาดที่คิดนี้ความทุกข์ก็แสดงเห็นชัดเจนอย่างนี้แล้วแล้วจะคิดให้เพิ่มยิ่งกว่านี้ความทุกข์จะไม่มากกว่านี้แล้วจะทนได้อย่างไรต้องมากกว่านี้เป็นลำนับเมื่อมากกว่านี้แล้วเราจะมีกําลังฟังชามาจากไหนมาต้านทานหรือแบกหามทุกที่ผิดขึ้นทุกทุกระยะจากสิ่งที่ไม่พอใจนี้น่ะ เรายังจะฝืนคิดยังจะฝืนก่อโกยทุกเหล่านี้เพิ่มขึ้นโดยลำดับอยู่หรือนี่แผงนี้สติจิตที่ได้สติมันก็ยับยัง้งพยายามปล่อยวางความคิดเช่นนั้นโดยทางเหตุทางผลอันใดอันหนึ่งที่จะให้หจิตพะจากสิ่งนั้นออกมาระงับความคิดได้แล้วผลที่จะปรากฏขึ้นมาดังที่เคยเป็นมาแล้วก็ระงับทาะเหตุไร เพราะความคิดในทางที่ร้อนอันเป็นสาเหตุนั้นมันระง,งับตัวการระง,งับตัวแห่งความคิดนี้เพราะความมีสตินี่ก็เพียอพอเป็นสักขีพยายนอันหนึ่งแล้วว่าเท่าที่เราฝืนเหตุฝืนเรา,าที่เราเท่าที่เราฝืนสิ่งนั้นมาด้วยเหตุผลอย่างนี้มีผลปรากฏขึ้นมาอย่างนี้คือปรากฏเป็นความเบื่อเบียนขึ้นมาที่นี้ทุกข์ก็ระงับดับไปแม้จะลำบาก ในการฝืนในการบังคับจิตไม่ให้คิดเช่นนั้นเราก็ยอมรับว่าลำบากแต่ลำบากในทางที่ถูกทีนี้ผลปรากฏขึ้นมาก็เป็นความสงบและทิ้นเรื่องก็ไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายต่อไปทุกข์ก็ไม่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกแล้วก็พอผ่อนคลายตัวได้หรือมีที่ปรงที่วางได้นี่เป็นหลักอันหนึ่งที่เราจะนำมาพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องทั้งหลายที่ไม่ถูกต้องดีงามทั้งหลาย เช่นเขาดุเขาดา่าเขาติฉินนินทาว่าอย่างนั้นนั้นคำติฉินนินทาเขาก็ผ่านปากเขาไปแล้วผ่านความรู้สึกเขาไปแล้วตั้งแต่วันไหนเดือนไหนไม่ทราบเราเพิ่งขึ้นเพิ่งทราบในขณะนั้นเวลานั้นก็เ,เกิดความไม่พอใจขึ้นมาไอ้ลมปากเขาก็หายไปแล้วตั้งกี่ปีกี่เดือนไม่ทราบเพียงแต่ลมปากใหม่ขึ้นมาเขาว่าให้คุณว่าอย่างนั้นอย่างนั้นนั้น เช่นนายกนางขอว่าให้คุณอย่างนั้นนั้นไม่ดีอย่างนั้นอย่างนั้นนี่เป็นเป็นลมปากอันที่สองแล้วก็ยึดเอานั้นมาเป็นไฟเขาตัวเองขึ้นมานี่เป็นความสําคัญผิึกของเราถ้าหากว่าเขาไม่เล่าให้ฟังเราก็ธรรมดาธรรมดาทั้งๆที่เรื่องนั้นเขาก็เคยพูดแล้วถ้าเขาตําหนิปีกินินทาเราเขาก็ตําหนิไปแล้วผ่านไปแล้วเราก็เห็นมีความรู้สึกอย่างไรทอดจิตใจไม่กระเพื่อมออกมารับสิ่งเหล่านั้น จิตเป็นปกติผลก็ไม่แสดงขึ้นมาในทางความทุกข์ความร้อน,นเมื่อเป็นผู้มีสติอยู่ภายในตัวพ่อก็พูดขึ้นมาอย่างนั้นมันก็ทราบทันทีว่าสิ่งนั้นไม่ดีเราจะเข้ามายึดทำไมของสกปรกก็ทราบแล้วแม้แต่เดินไปตามถนนททางไปเจอสิ่งสกปรกเรายังหลีกให้ห่างกัน ไม่กล้าแม้แต่ฝ่าเท้าไปแตะต้องเลยเพราะทราบแล้วว่าของไม่ดีอะไรแตะต้องเข้าไปก็จะต้องเปื้อนเปิดไปหมดอันนี้สิ่งเหล่านี้เป็นของสกรปรกแล้วเราทำไมเราชอบไปคุกคีชอบไปยุ่งชอบไปนำมาคิดมาวุ่นวายตัวเองจนเกิดผลขึ้นมาให้เป็นความสกรปรกไปหมดทั้งจิต กลายเป็นไฟทั้งดวงไม่สมควรนะเราคิดอย่างนี้เราละงับไปได้พอจะคิดขึ้นมาในขณะใดสติเรามีทันเรารู้ทันทีแล้วปล่อยไปได้นี่นี่คือหลักธรรมที่กล่าวมานี้ทั้งหมดเป็นหลักธรรมในวิธีป้องกันตัวในวิธีรักษาตัวเราใช้วิธีนี้แล้วก็ไม่ค่อยจะเป็นภัยต่อตัวเอง จากสิ่งที่มาสัมผัสทั้งหลายจะมาทางตาทางหูทางจมูกทางเลี้ยทงทางกายแม้ทางอารมณ์ของใจเสเองก็ต่างไปคิดเรื่องอดีตที่ไม่ดีไม่งามต่างๆมารบกวนเจ้าของก็สลัดได้ทันทีเพราะเจ้าสติเจ้าปัญญาก็มีอยู่กับใจนาํามาใช้เมื่อ,อไรก็เกิดประโยชน์เมื่อนั้นนอกจากเราปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เข้าเหยียบย่ทำทาลายเสียโดยไม่คํานึงถึงเครื่องป้องกันคือสติปัญญานั้นเลย เราถึงเราก็ยอมรับทุกแต่ถ้ายอมรับทุกตามหลักความจริงแล้วก็ไม่ต้องบ่นกันแต่นี้เราก็บน่นเพราะเหตุไรถึงบน่นเพราะไม่อยากทุกแล้วมาอยากทุกไปคิดทําไมในสะิ่งที่ไม่ถึงที่เป็นทุก์แต่ฝืนคิดทาไมก็เพราะความไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการเมื่อเป็นเช่นนั้นเอาอะไรมาให้เป็นความรู้เท่าถึงการก็คือสติปัญญานํามาใช้มันก็ทันกับหุการ นี่วิธีปฏิบัติต่อตัวเองด้วยหลักศาสนาคือหลักศาสนาธรรมปฏิบัติอย่างนี้ให้โลกถ้าต่างคนต่างมีเหตุผลเป็นเครื่องนําเนินไม่ว่ากิจการภายนอกไม่ว่าความคิดภายในอันใดที่จะเป็นภัยแก่ตนและส่วนรวมต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเข้าใจต่างคนต่างละเวน้นอันใดที่เป็นคุณเป็นประโยชน์แก่ตนและส่วนรวมแล้วพยายามคิดทําในสิ่งน,นั้นๆโลกก็มีความเจริญรุ่งเรือง อยู่ด้วยกันมากน้อยก็มีความผลาสุกเยินใจโดยทั่วหน้ากันเพราะหลักศาสนาเป็นอย่างนี้พาดําเนินยังบุคคลให้เป็นไปเพื่อความสงบมโสุขด้วยการปฏิบัติถูกต้องตามหลักเหตุผลอย่างนี้นี่ดังนั้นเรื่องศาสนาจึงเป็นเรื่องสําคัญสำหรับการอยู่ด้วยกันในโลกมีหมายถึงปัจจุบันที่อยู่ด้วยกันและปัจจุบันนาจิตตัวเราเองก็มีความร่มเย็นเป็นสุขไม่เดือดร้อนวุ่นวาย แยกอาไปสู่ส่วนรวมก็ต่างคนต่างมีความรู้สึกเช่นนั้นโลกก็มีความพาสุกอ้าวนี่หมายถึงปัจจุบันที่หมายถึงอนาคตข้างหน้าของจิตจิตที่มีเหตุมีผลมีหลักมีธรรมภายในจิตใจแล้วจะหาความเดือดร้อนมาจากที่ไหนมาในโลกจากโลกใดเพราะจิตเป็นผู้ผิดขึ้นเองเมื่อจิตไม่ผิดจิตมีอาจมีธรรมเป็นเครื่องป้องกันรักษาตัวอยู่แล้วไปโลกไหนก็ไปเถอะไม่มีความทุกข์ร้อนที่จะไปทําลาย จิตใจของผู้นั้นเลยแล้วปกติตามหลักธรรมชาติแล้วจิตที่มีคุณงามความดีประจำใจย่อมจะไม่ประเกิในสถานที่จะรับความทุกข์ความทรมานเพราะกรรมประเภทนั้นไม่มีจะขับใสไปได้มีแต่กรรมดีกุศล,ลกรรมเป็นเครื่องพยุงยุ่งไปสู่สถานที่ดีคติที่งามโดยลําดับลําดับเท่านั้นนี่อนาคตก็เป็นอย่างนี้ผู้ปฏิบัติธรรม ผู้มีธรรมในใจผิดกับคนที่ไม่มีธรรมเป็นไหนๆแม้จะอยู่ในโลกเดียวกันเป็นรูปร่างเหมือนกันก็นกาตามแต่ความรู้ความเห็นความคิดการกระทําต่างๆนั้นมีความผิดกันอยู่โดยลําดับลาดับผลที่จะพึงได้รับจะให้เหมือนกันเป็นเป็นไปไม่ได้ย่อมมีแต่ความแตกต่างกันอยู่เช่นนี้เป็นธรมรมดาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาฉะนั้นพระพุทธเจา้าท่านจึงทรงสอนว่ากรัมมังสตัยยุพัชติเจดิดังหิน,ปนัปปณีตัง กรรมเป็นเครื่องจำแนกแจกสั์ทั้งหลายให้มีความประเนีตเรียบตามต่างกันนี่ไม่นอกเหนือปัจกกรรมกรรมจึงเป็นเรื่องใหญ่โตที่สุดทำไมเป็นเรื่องใหญ่โตเพราะเราต่างคนต่างเป็นผู้ผิดกรรมขึ้นมาโดยลําดับด้วยกันแม้จะไม่คิดว่าตนสร้างกรรมก็ตามคาว่ากรรมคืออะไรแต่ว่าการกระทํานี่พูดกลางๆคิดด้วยใจก็เรียกว่ากรรมพูดด้วยวาจาเขาเรียกว่าวจีกรรมมโนกรรมทําด้วยกายประพฤติด้วยกายก็เรียกว่า กายกรรมในกรรมทั้งสามประเภทนี้เราเป็นผู้ผิดผู้สร้างอยู่ตลอดเวลาแล้วจะปิดกั้นผลไม่ให้ตากฏดีชั่วขึ้นมาได้อย่างไรเมื่อการผิดมีดีมีชั่วประจำตนอยู่นี่แหละธรรมชาตินี่แหละที่เราผิดขึ้นมานี่แหละเป็นเจ้าอำนาจสำหรับปกครองจิตใจหรือสนับสนุนหรือจะบังคับจิตใจให้ไปสู่ในสถานที่ใดคติใดก็ตามจะนอกเหนือไปจากผลแห่งกรรมที่เรียวกว่าวิบากซึ่งตนกระทำแล้วนี้ไปไม่ได้นี่ ไม่มีสิ่งใดที่จะมีอำนาจยิ่งไปกว่าผลแห่งกรรมที่ตนทำนี้เป็นเครื่องประกับประคองหรือเป็นเครื่องกดขี่บังคับตนมีหลกักศาสนาท่านสอนอย่างนี้ท่านไม่ให้เชื่อที่อื่นยิ่งไปกว่าความเคลื่อนไหวของตนทางกายวาจาใจนี่เป็นหลักประกันตัวอยู่ที่นี่แล้วสิ่งทำลายตัวก็คือคืออันนี้เท่านั้นไม่มีอะไรจะมาทำลายได้การคิดการพูดการกระทำในทางที่ไม่ดีคือการทำลายตัวเองน การคิดการพูดการทําในทางที่ดีคือการส่งเสริมบํารุงตนเองนี่ยการประกันตัวเองไม่ให้ตกไปในทางที่ไม่พึงปรารถนาก็มีอยู่ในหลักกรรมนี้เท่านั้นไม่มีอะไรเป็นหน้าเพราะฉะนั้นเราจรึงไม่ควรกลัวสิ่งโน้นกลัวสิ่งน,นี้โดยหาเหตุหาผลไม่ได้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือความคิดความการพูดการกระทําที่เป็นภัยแก่ตัวเองไม่ว่าจาะแง่ไดก็ตาม ให้พึงทราบวันนี้แหละคือตัวพิษตัวภัยซึ่งกําลังสร้างอยู่เวลานี้ถ้าไม่ยอมรู้สึกตัวแก้ไขสียใหม่แล้วอันนี้แหละจะเป็นตัวพิษภัยที่ร้ายกาจที่สุดให้โทษแก่เราไม่ใช่เพียงปัจจุบันนี้ยังจะเป็นไปในอนาคตจนกระทั่งสิ่มหมดฤทธิ์หมดอํานาจของกรรมที่ทํไว้น,นี้แล้วถึงจะหมดไปได้ี่ผู้เชื่อศาสนาจึงต้องเชื่อหลักกรรมกับวิบากแห่งกรรมคือผลจะพึ่งติดตามมาโดยลำดับ แล้วเราทุกคนมีใครนอกเหนือไปจากการทำกรรมได้ไม่มีมันทำด้วยการทุกคนคนจะมีศาสนาไม่มีศาสนาก็ตามหลักธรรมชาติแห่งการกระทําซึ่งมีประจำอยู่ตนอยู่แล้วและตามหลักของศาสนาที่สานสอนไว้แล้วมันมีอยู่กับทุกคนนอกจากจะเชื่อหรือไม่เชื่อท่นนั้นซึ่งก็ไม่เป็นการลบล้างกรรมนั้นได้ทั้งกรรมทั้งผลแห่งกรรมได้ไม่มีทางลบล้าง ต้องเป็นกรรมวันยังคำํำและเป็นผลดีชั่ววันยังคำํำไปทุกภพทุกชาติไม่มีอันไหนนอกเหนือไปจากกรรมแล้วิบากแห่งกรรมจึงไม่อครกลัวเรื่องสุ่มสี่สุ่มห้าหาเหตุหาผลไม่ได้ถ้ากลัวนรกก็กลัวบ่อนรกที่กําลังสร้างอยู่เวลานี้อยู่ภายในจิตใจเป็นต้นเหตุสําคัญนี่แหละบ่อนรกสาเหตุที่จะให้นรกเผาก็อยู่ที่ใจนี่ให ให้รู้สึกตัวตัวตัวนี้ให้มีสติพินิจมีปัญญาพินิจพิจารณาแก้ไขเครื่องมือของตนที่มันกําลังพิดผิดขึ้นมามันผิดยาพิษหรือผิดคุณธรรมขึ้นภายในจิตใจให้เราเลือกเฟ้นตรงนี้ถ้าเลือกเฟ้นตรงนี้ทําตามความเลือกเฟ้นด้วยดีแล้วจะไม่มีอะไรเป็นพิษเป็นภยัยจากสัตว์โลกเลยนีเราเป็นต้นเนียศาสนา จำเป็นหรือไม่จําเป็นให้เราคิดเอาตรงนี้ผู้ที่สอนก็คือผู้รู้เรื่องของกรรมรู้เรื่องผลของกรรมของกรรมด้วยดีแล้วไม่มีที่แยง้งคือพระพุทธทเจ้าทรงทราบทุกสิ่งทุกอย่างทั้งกรรมของพระองค์และกรรมของสัตว์โลกทั้งผลแห่งกรรมของพระองค์และผลแห่งกรรมของสัตว์โลกทั่วใจโลกธาตุ ไม่มีใครสามารถอาจเอื่อมที่จะรู้ได้เห็นได้ดังพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงประกาศความจริงนี้ออกมาเป็นศาสนาธรรมให้เราทั้งหลายได้ยินได้ฟังได้ประพฤติปฏิบัติตามโดยไม่มีอะไรผิดถ้าเราไม่ฝืนศาสนาธรรมที่ท่านสอนไว้เสียอย่างเดียวและไปทําในสิ่งที่ไม่ดีเท่านั้นผลจ,จึงจะปีนเกลียวกันกับความต้องการข้องหลัก มีหลักใหญ่อยู่ที่ตรงนี้มีโลกมีเราเป็นต้นถ้ามีศาสนาอยู่ภายในใจแม้จะมีทุกข์มากน้อยก็พอมีที่ตรงที่วางได้เหมือนกับโรคที่มียาระงับไม่ปล่อยให้เป็นไปตามกําลังหรืออำนาจของโรคโดยถ่ายเดียวพอมีทาง การสร้างความดีไม่เป็นสิ่งที่น่าเบื่อไม่เป็นสิ่งที่น่าเบื่อมน่าอาไม่เป็นสิ่งที่น่าเกลียดไม่เป็นสิ่งที่น่าอินหาและอาใจเพราะสิ่งทั้งหลายที่เป็นความสุขความสมหวังทั้งนั้นนะเกิดขึ้นจากการสร้างความดีนี้เท่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากอะไรสร้างเท่าไหรมีเท่าไรขึ้นชื่อว่ความดีแล้วไม่เฝอ ไม่เหมือนจริงภายนอกซึ่งเป็นของเฟอได้ถ้ามีมากเขาจริงๆมันเฟอคนดีมีมากเท่าไหรก็ไม่ไม่มีเฟอรอความดีมีมากเท่าไหร่ไม่เฟอไม่มีเฟอรดีเท่าไหรยิ่งมีความอบอุ่นแน่นหนาม,มันคงพลายใจยิ่งมีความอบอุ่นต่อกันจํานวนมากน้อยถึงไหรอบอุ่นไปหมดนะไม่มีคําว่าเฟอผิดกันคับสิ่งต่างๆ มีการเฟอร์ได้เช่นเงินเฟอร์คนเฟอร์เราก็เห็นไหมเราเคยยินถึเงเงินเฟอร์สิ่งของที่มีมากๆล้นตลาดก็เฟอร์ขายไม่ได้ราคาต้องขายลดราคาเบิ่มดับดับที่มนุษย์เฟอร์เราเคยได้ยินไหมเวลานี้มนุษย์กําลังเฟอร์จะหาระคำราคาไม่ได้แล้วัันมากต่อมากใครจะกจะเอาจากตัวรอดว่าเป็นยอดดีของตัวเอง สร้างความทุกข์ให้คนอื่นมากมายเพื่อความสุขสําหรับตัวเองมีเท่าไหร่เวลานี้มีมากมายกายกองเป็นความเห็นแก่ตัวมากเห็นแก่ได้มากโลภมากนี่พเพราะกิเลสตัณหามันเจริญขึ้นโดยลำดับสิ่งที่ให้มันจเจริญขึ้นโดยลำดับก็เพราะมีสิ่งส่งเสริมมันมีมากมายกายกองเวลานี้เต็มอยู่ทุกแห่งทุกผลซึ่งแต่ก่อนเราก็ไม่เคยเห็นไอสิ่งส่งเสริมให้กิเลสตัณหาราคามันแสดงตัวขึ้นเป็นเปรวเหม,ม,ม,มือนปืนเหมือนไฟทุกวันนี้ได้เห็นซชแล้ว แต่โลกก็ยินดีจะว่าไงทุกเท่าไรก็ไม่เห็นโทษของมันยังถือว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ดีดีอยู่เรื่อยๆดีจนกระทั่งจะไม่มีสติสตังเลยจะเป็นบ้าไปยังดีอยู่เรื่อยๆนี่แล้วจะมีทางแก้กันที่ตรงไหนเมื่อยังยินดีในความเป็นบ้าอยู่เช่นนั้นแล้วมันจะมีสติสตังมาเป็นคนดีได้อย่างไรนี่แหละมนุษย์เฟอ้อดูเอาจิตใจที่มันเฟอ้อมันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ทําให้มนุษย์เฟอ้อด้วย ก่อนที่มนุษย์จะเฟอ้อก็จิตใจพายเฟอ้อซะก่อนจิตใจไม่มีคุณค่าจิตใจไม่มีราคาถูกสิ่งที่สกรปรกโสมลโลกรุ่งรังเข้าไปทับถมมอมหมอดหุ่มห่อหมดจนมองหาตัวจริงไม่เจอแล้วคุณค่าของจิตจะมีมาจากที่ไหนมีแต่ของเฟอ้อเฟอ้อเต็มจิตใจแล้วเมื่อแสดงมาทางตัวมนุษย์ก็มนุษย์เฟอ้อวิญญาที่แสดงออกมันก็เฟอ้อเฟอ้อไปตามๆกันหมดแล้วคุณค่าของมนุษย์มีที่ไหนเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว โลกนี้มันน่าอยู่ที่ตรงไหนถ้ามาอยู่กับมนุษย์ที่จะทําตัวให้ดีมีคุณค่าสำหรับตัวเองมันมีเท่านั้นถ้าจะทําให้เฟอ้อแล้วมันไม่มีโลกอยู่แล้วแล้วจะไปตาหนิใครที่นี่ก็มนุษย์เป็นผู้ทําให้เฟอ้อซะเองใครไม่เห็นก็ดูเอาผู้จะย่อเป็นตอนนี้มนุษย์เฟอ้อเป็นนั แล้วมันจะมีคนอื่นเราก็เฟอร์ถ้าสิ่งไหนมันไม่ดีสําหรับเราเรียกว่าเราก็เฟอร์เหมือนกันนี่เราเอาหลักธรรมมุทิธยมมาสอนสอนพวกเราที่กําลังเฟอร์เฟอร์อยู่เวลานี้ให้พยายามแก้สิ่งที่เฟอร์ออกสิ่งที่เฟอร์นั่นแหละสิ่งที่มาทําลายคุณสมบัติของเราคุณค่าของมนุษย์เราพยายามแก้ออกอ้าวย่อนข้ามาหานักปฏิบัติของเราความขี้เกียจนั่นแหละคือความเฟอร์ฮะแก้มันออกความขี้เกียจความอ่อนแอแก้ไขมันออกให้มีความเข้มแข็ง ถ้ามีความอุตสาห์พยายามเชื่อบุญเชื่อกรรมเชื่อพระพุทธเจ้าเอาเป็นก็เป็นตายก็ตายเรื่องเกิดมากับความตายนี้มันเป็นของคู่กันอยู่แล้วเกิดมากับความตายล้วไม่ได้ตายมากับความเกิดมันเกิดมากับความตายเมื่อเกิดแล้วมันต้องมีตายถ้าแก้ไขได้แล้วเกิดแล้วมมนตายแล้วไม่ต้องเกิดนั่นเพราะนั้นจึงว่าเกิดมากับความตายไม่ใช่ตายมามากับความเกิดนะอย่างพระสาวโบทั้งหลายพระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านตายแล้วท่านไม่เกิดนี่ ผู้ที่บริสุทธิ์แล้วตายแล้วไม่กลับความเกิดแต่เกิดแล้วกลับความตายเป็นของคู่กันเมื่อมีเกิดแล้วต้องตายพระพุทธเจ้าก็ต้องตายแต่เราเรียกท่านว่าปรินิพานความจริงคือธาตุขันธ์สลายเช่นเดียวกับโลกทั่วไปนั่นเองเพราะมันต้นเหตุมีอยู่แล้วจะไปลบผลมันไม่ได้ผลคือความเกิดขึ้นมาแล้วความตายจะต้องมีเป็นธรรมเป็นธรรมดาหรือต้นเหตุคือความเกิดขึ้นมาผลคือความตาย,ยามันแก้กันไม่ได้มันต้องมีไปคู่เป็นคู่กัน ี่ยสู้มาอย่างนั้นเราสู้เพื่อชัยชนะจิตไม่ตายเป็นตัวอย่างว่าจิตถูกจองจําทําเวรยุ่งกันไปหมดจนเป็นนักโทษทั้งดวงมันหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้สลัดปัดตัวเองออกจากสิ่งที่โชกโปกรกุมลังมันก็แก้ไม่ได้เพราะความอ่อนแอสติปัญญาไม่ผิดขึ้นมาเพื่อแก้ตัวเองการแก้ตัวเองแก้ด้วยสติแก้ด้วยปัญญาแก้ด้วยศรัทธาความเปลี่ยน พราะที่เจ้าท่านเคยแก้อย่างนี้เราอะไรมาแก้เอาความขี้เกียจมาแก้ก็เพิ่มเข้าไปเพิ่มโทษเข้าไปเรื่อยๆติดโทษประมาณท่านปีนี้ปีแทนที่จะออกเอาเพิ่มโทษเข้ามาเรื่อยมันก็ไม่ได้ออกจากคุกจากตารางจากเรือนจำสักทีเลยตายอยู่ในเรือนจําดีแล้วเหรอเนี่เรือนจำในฐานที่นี่ก็หมายถึงวัฏจ,จกักรคือความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงของโลกเกิดตายก็ได้แก่เราเราจะอะไรมาแก้ถ้าความอ่อนแอมาแก้มันก็จะจมเพิ่มโทษเขาอีกต้องเอาความขยันหมั่นเพียรความมุสาพยายาม สติปัญญาศรัทธาความเปลี่ยนเล่งลงไปเอาตายก็ตายโลกนี้มีความเกิดความตายเท่ากันไม่มีใครนอกเหนือไปกว่ากันสิ่งที่จะนอกเหนือคือสติปัญญาศรัทธาความเปลี่ยนเราที่จะทาตัวของเราให้หลุดพ้นไปได้ในระยะใดก็ตามชื่อว่าเราได้ชชนะเป็นพักๆไปนี่แหละที่จะทําเราให้มีคุณค่าเอากงนี้ชนะกันตรงนี้ชนะอะไรก็เคยชนะมาแล้วเออแต่ชนะตัวเองไม่เคยเลยชนะกี่เหลียตัวเองยังไม่เคยเอาให้ได้ชนะไปเป็นพักๆ ย้งสรั่งชนะแต่โดยสิ้นเชิงไม่มีิ่งใดเหลือนั่นเอกันจะเทมัตตานังสเวสัางงามันชุดตมโมชนะตนคือก,กิเลสอยู่ภายในจิตใจของตนเพียงคนเดียวเท่านั้นผู้นั้นแลเป็นผู้ประเสริฐสุดในโลกนั่นตังเจชนะสิ่งเหล่านั้นไม่มีอะไรประเสริฐเลยนอกจากจะเพิ่มโทษเพิ่มกรรมเพิ่มเวรให้ยุ่งเหยิงไปก่อเกี่ยวเนื่องมันเป็นลูกโซ่กันไปไม่มีทางสิ้นสุดเท่านั้นแต่การชนะกิเลสของตนด้วย สติปัญญาศรัทธาความเพียงเหล่านี้เป็นผู้ประเสริฐไม่ต้องกลับมาแพ้อีกแล้วมีหนนหนเดียวเท่านั้นตายตายเฉพาะหนเดียวที่อัตภาพมีอยู่นี้อันเป็นต้นเหตุที่จะให้ตายเทย่านั้นนอกนั้นไม่ต้องมาก่อกําเนิดเกิดที่หาจองจับจองป่าช้าเทไรอีกเราเคยจับจองมานานแล้วเรื่องป่าชานี้มันควรจะเบื่อนสัะทีเกิดที่ไหนก็จองที่นั่นแหละสัตว์โลกทุกตัวสัตว มีแต่นักจองปัจชาททั้งนั้นเกิดแล้วต้องตายตายแล้วเอาปรจชาทที่ไหนก็เอาตัวของเรานี่เองเป็นปัจชามันมีด้วยกันทุกคนเราทำไมจะไปขยันจองนะจองปรจชามันเดียวหรือกองทุกข์จนถึงตายมันถึงตายไปไม่เสร็จไม่หลาดตรงนี้จะเสร็จหลาดที่ตรงไหนอะไรทมาให้ทุกข์ให้ตายแกเราถ้าไม่เป็นเรื่องของความเกิดความตายทั้งนั้นเป็นทุกข์ในระหว่างทางทุกข์ในธาตุในขันความหิวความโหยความทุกข์ร้อนต่างๆมันเต็มอยู่ในธาตุในขันนี้ไม่ได้อยู่ในภูเขานี่นะ มันอยู่ในอากาศไม่อยู่ในต้นไม้มันอยู่ในบุคคลคนหนึ่งสัตว์ตัวหนึ่งนี้เท่านั้นกองทุกรวมแล้วมันอยู่ที่เราเราจะไปคิดว่าที่นู่นจะดีที่นี่จะดีถ้าลงขันยังเป็นไฟอยู่แล้วหาอะไรดีไม่ได้ถ้ายังจิตยังเป็นไฟอยู่แล้วหาอะไรถูกเจริญไม่ได้ต้องแก้ลงที่นี่ดับกันลงที่นี่เอาน้ําดับดับลงที่นี่น้ําสีน้าธรรมดับลงที่นี่แล้วก็เย็นเย็นแล้วก็สบายหายโศกเศร้าเลิกกันจะทีการจับจองป่าช้านี่ นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านสอนศาสนาสอนจกนกระทั่งถึงที่นี่การดําเนินก็มีความสุขความสบายดําเนินตามสัมมาอาชีวะโดยสม่ําเสมอภายนอกสัมมาอาชีวะภายในก็เอาเลี้ยงจิตบำรุงจิตใจตังตนด้วยศีลด้วยธรรมอย่าเอายาพิษเข้ามาแผดเผาจิตใจเี่อารมณ์ที่ไม่พอใจเป็นต้นเข้ามารบก,กวนจิตใจเขาโรนจิตใจให้เดือดร้อนนานก็เป็นชอบชอบชอบไปโดยลำดับจกนกระทั่งจิตไปถึงความ ชอบทําโดยสมบูรณ์แล้วก็ผ่านไปได้นี <Ừ. S 2> ่เอาละการแสดงทกาก็เห็นว่าสมควรเจอเวลาเอายุติเพียงท่านี้